โอ้ คำพูดนี้ดีครับ
ครับเพื่ออะไรเนาะ
อืม
เราอายุตั้งแปดสิบกว่าแล้ว
ครับ
ถ้าเราทำอะไรไม่ดีเนี่ยร่างกายสุขภาพมันก็ตามไป
อืม
เพราะอะไรเราเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเราก็มีของเราใช่ไหม
ครับ
เราก็มีจิตใจเรา
อ
กำลังขึ้น
ืม ครับผม
ดีขึ้นทุกวัน
ครับผม
นี่เราจะมีแรง
อ๋อ สาเหตุนี้นะ
สาเหตุนี้แหละถ้าเราไม่มีทรัพย์ไม่มีอะไรสักนิดเนี่ย
อืม
นอนอุ้มๆอยู่ในบ้านมันก็ตายง่ายล่ะคนเรา
ไม่เกินปีไปแน่นะอ๋อ <chuckles>
ไม่ไปแน่เราเนี่ยเราไม่ได้เจ็บได้ป่วยอะไรไม่เคยไปโรงพยาบาลเลย
ครับผม
ที่ทางอื่นค่าหกพันเท่าอีนี้เอามาให้ผมเลยผมจะรับซื้อไว้
อา คุณตาพูดงี้กับนายฮ้อยเลยนะ
เออพูดความจริงเลยไปเลย้
โอ
นายฮ้อยก็เดินใจไป
เดินกลับเลยนะ
กลับเลย
โอ้ มีเท่าไรเอามาให้หมด
เนี่ยให้หมดเลย
ไอ้ตัวขนาดนี้นะ
ตัวขนาดนี้นะให้มันสวยขนาดนี้นะ
อา
เอามา
หกพัน
หกพันอ่ะผมจะซื้อเอง
เออ <chuckles>
จะให้ราคาอีกหกพันกับผมจะให้ค่าละมันอีกสองร้อยอีก
เนี่ยเป็น หกพันสอง
เออหกพันสองเอาเอามาซื้อมาให้ผม
อ๋อ มีเท่าไรรับไม่อั้น
เนี่ยรับไม่อันเลย
อืม
เนี่ยนายฮ้อยก็เดิน
โอ้
หัวเราะ
<chuckles>
ตาตาว่าตานี่เนี่ยใช่ที่นี่
ของแท้เลยนะ
ของแท้
สวัสดีครับคุณตา
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ เลี้ยงวัวช่วงนี้
โอ้ยห่วงช่วงนี้ยับเยินเต็มที่
<chuckles> ยับเยิน เต็มที่เลยนะ
เต็มที่ไม่มีอะไรเลยทุกวันเนี่ยวัวก็ขายไม่ได้นี่จะขายไอ้ตัวผู้นี่ขายไม่ได้อีก
สวยนะ
ผมว่าเอาไว้ทำพันธุ์แหละ
ไม่ มันสวยนะคุณตานะ
ครับสวยแต่
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาแต่มันคลอดมามันร่างกายไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์นะแต่ดูแล้วก็ใช้ได้นะ
ครับแต่ ทุกวันนี้มันสมบูรณ์แล้ว
อ๋อ คุณตาตั้งราคาไว้เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ตั้งไม่ตั้ง
แล้วนายฮ้อยมาตีให้ราคาให้บ้างไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีเอในหอยเดินซื้อเลย
อ๋อ ฮะ
ทุกวันเนี่ย
ไม่มีนายฮ้อย
ไม่มีในหอยเดินซื้อวัวซื้อควายเลยเห็นวันนั้นอ่ะวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่สองวันที่สามนี่แหละ
ที่ผ่านมานะเป็นไงบ้างคุณตา
ครับ นี่เห็นเขามาเดินมาดูควายตรงนั้น
อ่า
แต่ผมไม่สน
อ๋อ
ครับเขาว่าเราไม่ได้ขายเอาไว้
ครับผม
ธรรมชาตินี่แหละ
อืม ครับผม
ขายขายไปทำไมวัวถูกเนาะ
เออ คำพูดนี้ดี
เออวัวมันถูกเราจะขายให้เขาก็ไม่ได้
อืม
เพราะวัวเรามันซื้อมาราคาแพงอยู่แล้วเราก็อดทนอยู่หน่อย
โอ้ คำพูดนี้ดีครับคุณตา
ครับ เพราะว่า วัวขายไม่ได้ผมก็เลี้ยงหมู ชดใช้แทน
อ๋อ ชดใช้แทนเลี้ยงวัวนะ
ครับ
ครับผม คุณตาบอกว่าวัวซื้อมาแพง
ซื้อมาแพง
ขายไม่ได้
ขายไม่ได้ เลยไว้ก่อน ค่อยถ้ามีราคาค่อยขาย
ซื้อมาแพง ตัวละเท่าไหร่
คือ
ตัวไหนบ้าง
ว่าเนี่ยไอ้ตัวไอ้นั่นให้ลูกไปซื้อหกหมื่น
อืม
ไอ้ตัวนี้ก็ซื้อห้าหมื่นนี่นี่ไอ้ตัวนี้นะ
ตัวนี้ห้าหมื่นนะ
ห้าหมื่นนี่
โอ้ย โอ้
ทำไงทุกวันนี้ขายแต่ หมื่นหนึ่งเขาไม่ซื้อนี่
โอ้ ราคาถูกจริงๆนะ
ครับ
ตอนนั้นซื้อมาห้าหมื่น
ห้าหมื่นจะท้องไอ้ตัวนี้ด้วยนี่นี่นี่ท้องลูกมันนี่ตัวนี้
อ๋อ ครับผม
ลูกได้ลูกสองแล้ว
อืม
กับไอ้ตัวผู้ตัวหนึ่ง
อ๋อตัวผู้ลูกของแม่นี้เหมือนกัน
ลูก ครับ
ครับผม คุณตาซื้อวัวแพงมาเลี้ยงเหมือนกันเนาะ
เออซื้อมา สมัยนั้นนะวัวกำลังขึ้นใช่ไหมนะ
อ่า
มีแต่ ห้าหมื่น
หกหมื่น
สี่หมื่นหกหมื่นแปดหมื่น
อ่า อืม
นี่นี่คลอดอีนี่มาเขาให้หกหมื่นแล้วไม่ไม่ขายเนี่ย
คุณตาตอนนั้นนะ
นี่ตอนนั้นนี่ไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาให้หกหมื่น ไม่ขายอีก
ทำ ทำไมไม่ขายตอนนั้น
ก็ยังคลอดมาใหม่ๆแล้ว
กำลังรักกำลังหลงนะอ๋อ
ยังรัก ขายมันทำไมทุกวันนี้จะได้ว่าแปดพัน
<laughs>
ไม่ได้เลย
แย่นะคุณตานะ
แย่เลยเลยไว้ไว้ไว้ อนุรักษ์ไว้ให้มันดูแลให้ลูกหลานดู
<laughs>
ดีกว่า เราไม่ต้อง
อ
ไปขายไปือะไรมันหรอก
ม
ดูอย่างนี้แหละอยู่อย่างนี้แหละให้ลูกหลานเอาไปมันก็ไม่เอาไป
ทำไมคุณตา
มันขี้เกียจมัน
อืม
วัวมันนี่ให้ไปนู่นไอ้ลูกชายอยู่โคราชน่ะได้เมียอยู่โคราชให้เขาไป
ครับ
เขาไม่เอา
อ๋อ ไม่มีใครอยากเลี้ยงเลย
ไม่มีใครอยากเลี้ยง
อ๋อ
เพราะวัวมันถูกแต่ก่อนมันอยากได้
อ๋อ <laughs>
แต่วัวมันแพงมันอยากได้พ่อผมเอาตัวสองตัวเด้อเออมึงจะเอาสองตัวก็เอาไป ไม่ว่า
ไอตอนที่แพงๆขออย่างเดียวเลยนะ
อืมขอ
พอถูกๆนี่ไม่
ผมไม่
ไม่สนใจเลย
ไม่สนใจ
ไม่อยากได้เลยใช่ไหม
ไม่อยากได้อะไรเลย
อ๋อ
ยุ่งสมอง
ครับผม
นุ่งหลานนะ
แต่ผมเดานะ คนที่สู้ได้คือคนที่อยากเลี้ยงจริงๆนะเหมือนคุณตาแบบนี้นะ
ครับ ครับ
อันนี้คือชอบใช่ไหม
ชอบชอบมันให้ กินชอบให้นี่ถ้าวัวมันถูกหน่อยเราก็เออไม่เป็นไรเลี้ยงมันมาแล้วไม่ต้องขาย
อืม
ถ้าเรา เออถ้าเขา ซื้อไปทำพันธุ์ทำอะไรนี่ก็ชั่วหน่อย
ครับผม
บางทีเอาไปฆ่ากิน
อืม
นั่นน่ะ
ทำใจไม่ได้นะ
ทำใจไม่ได้
ครับผม
เลยไวๆอย่างนี้แหละ
อื ม ทุกวันนี้เลี้ยงวัวให้กินอะไรบ้างคุณตา
กินฟางเนี่ยตัดหญ้าให้มันกินตัดแต่วันนี้ไม่ได้ตัดเพราะว่าผมไปถอนกล้า
โอ
ถอ้นกล้ามานี่ไม่ได้ตัดมาให้มันกินให้มันกินฟางไปก่อน
ครับ อืม ครับผม คุณตาทำหลายอย่างเหมือนกันนะ ทั้งเลี้ยงหมูทั้งเลี้ยงวัวเนาะ
ก็ ไล่
ทำไมสู้ขนาดนั้น
เลี้ยง วัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
อืม
เลี้ยงไก่ชนน่ะ
ทำไมสู้ขนาดนั้น
เป็นร้อยนะ
อ่า แล้วทำไมคุณตาสู้ขนาดนั้น
เอาก็อยากได้ คนเราอยากได้
อืม
เพราะว่า เลี้ยงไก่ก็ มีความสุข
อืม
ตอน ให้ข้าวหมู ให้ข้าวเอ่อ วัวเสร็จก็ไปให้ข้าวไก่
อืม
นั่งดูไก่
อ๋อ
มันความสุขของเรา
ความสุขที่ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อได้นะ
ที่ ให้ซื้อได้เพราะเราอ่ะมีถ้าเรามีความสุขแล้วต้อง ร่างกายเราก็ต้องสมบูรณ์
โอ้ คำพูดนี้ดีครับ
ครับเพื่ออะไรเนาะ
อืม
เราอายุตั้งแปดสิบกว่าแล้ว
ครับ
ถ้าเราทำอะไรไม่ดีเนี่ย ร่างกายสุขภาพมันก็ตามไป
อืม
เพราะอะไรเราเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเราก็มีของเราใช่ไหม
ครับ
เราก็มีจิตใจเรา
อ
กำลังขึ้น
ืม ครับผม
ดีขึ้นทุกวัน
ครับผม
นี่เราจะมีแรง
อ๋อ สาเหตุนี้นะ
สาเหตุนี้แหละถ้าเราไม่มีทรัพย์ไม่มีอะไรสักนิดเนี่ย
อืม
นอนอุ้มอุ้มอยู่ในบ้านมันก็ตายง่ายล่ะคนเรา
ไม่เกินปีไปแน่นะอ๋อ <chuckles>
ไม่ไปแน่เราเนี่ยเราไม่ได้เจ็บได้ป่วยอะไรไม่เคยไปโรงพยาบาลเลย
ครับผม
ดีร่างกายเราดีเพราะ
อ๋อ คือได้เลี้ยงได้ออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกายทุกวัน
แล้ว แล้วก็มีความสุขด้วย
มีความสุข
อ๋อ
ถ้าเราไม่มีความสุข คนเรา มันจะตายง่าย
ครับผม คำพูดนี้ดีอา
ที่นี่เอา เรื่องเออนี่นี่นี่พูดความจริงนะ
ครับผม
ไอ้คนที่อายุเท่ากันน่ะ
อา
ไม่เกินเท่าไรมันก็ตายไปแล้ว
ไปเป็นผีรุ่นพี่แล้ว <chuckles>
ครับ อย่างผมนะแปดแปดสิบเอ็ดกว่าแล้วยัง
อา แข็งแรงเลยนะ
แข็งแรงอยู่ตัดหญ้าได้ทำอันนี้ได้
อา โอ้โฮตัดหญ้าได้ด้วย
อ้าวก็ตัดทุกวันเห็นไหมที่ที่
อ๋อ
นาเนี่ยผมตัดทุกวัน
ครับผม
เนี่ยกำลังกายของเราเพราะเรามีทรัพย์ใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้าเราไม่มีทรัพย์ไม่มีอะไร คนเราก็ต้องแย่หน่อยเนาะ
อืมครับผม แสดงว่าตื่นเช้ามาเนี่ยก็รู้เลยว่าตัวเองต้องมีภาระหน้าที่นะ
หน้าที่ทุกวัน
อ๋อ ไม่มีเบื่อ ไม่มีเหนื่อย
ไม่พอเลิกไปให้ข้าวไก่ข้าวอะไรแล้วทำกิน อีก
ไอ้หยะ
ทำอาหารให้เมียกินอีก
ไอ้หยะ แปดสิบเอ็ด เนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ
ผมก็เมียผมก็เดินอย่างนี้เนาะ นี่
<laughs> ไหนเมียเดินยังไง เดินให้ดูหน่อยคุณตา
เดินอย่างนี้
เดิน <chuckles> ก๊อก
ถือไม้น่ะ
ๆ เลย
นี่
อา
ก็ผมแหละไปทำอ่ะ ให้กิน
โอ
ทุก้วัน
ครับผม
นี่นี่ให้ข้าวหมูเขา
<chuckles>
เสร็จก็เข้าไปบ้าน
อืม
ทำอาหารให้
สุดยอดจริงๆคุณตา
ครับ
ไม่ยอมแพ้นะ
ไม่ยอมแพ้
ขนาดว่าซื้อมาแพงๆ ขายได้ได้ถูกๆก็ไม่ยอมนะ
แต่ ตอนนั้น ตอนวัวแพงอะผมไปขายได้สองตัวแล้ว
เท่าไหร่
ก็ สามหมื่นสองหมื่นกว่า
อืม มันก็พอทนได้อยู่เนาะ
เออ พอทนได้อยู่แล้วเพราะไอ้นี่ทุกวัน
อ๋อ
ว่าจะเลี้ยงให้ลูกหลาน
ครับผม
เอาไปผสมพันธุ์
อ่า
นี่ไอ้ที่บ้านม่วงเจริญก็ให้ไป ตัวหนึ่งแล้วไปคลอด
ครับผม
ตัวหนึ่งแล้ว
เป้าหมายคืออยากจะเลี้ยงไว้ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
อ๋อ ไม่ได้ตั้งใจที่จะขาย
ครับเพราะตั้งใจให้ลูกหลานเอาไปเลี้ยงเพื่อผสมพันธุ์
อ๋อ ครับผม อืมอืม
เพื่อให้ ลูกหลานต่อต่อไป
ครับผม
ครับนี่แหละ
อืม โอ้ดีมากเลยครับคุณตา
ถ้า ถ้างั้นผมขายหมดแล้วแต่ขณะนี้ไม่เก็บไว้ลูกหลานก็ว่าพ่อเอาไว้ทำไม
ไม่เก็บไว้นะ อ่า แล้วคุณตาบอกว่ายังไง
โอ้ถ้ามีวัวแค่นี้เอาขายอ่ะขายทำไมพวกเองไม่อยากได้ไม่มีใครอยากได้ เนี่ย คิดขนาดนี้พวกลูกหลานน่ะ
อืม
อย่างผมไม่อยากได้เสมอเพราะว่าผมไม่อยากได้ผมทำอะไรเรือนใหญ่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ อันนี้ลงลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ย
ลงแสนหก
แสนหกนะ
แสนหกหมื่น
ช่วงนั้นวัวถูกหรือวัวแพง
วัวแพง
ลงทุนแสนหกเลย
ครับ
ทำโรงเรือนนะคุณตานะ
ทำโรงเรือนเพราะผมขายหมูได้กำไรแล้วผมมา
เดี๋ยว อ๋อ
มาสร้างไอ้คอกวัว
ครับผม มาตรฐานเลยนะคุณตา
ครับ
ข้างล่างเป็นพื้นดินหรือพื้นปูน
พื้นดินธรรมธรรมดาไม่ใช่ปูน
อ๋อ ทำไมไม่เทปูนครับคุณตา
วัวมันจะขามันจะไม่ดี
อ๋อ
เทปูนมันลื่นมั้งขามันจะหัก
มันเสียขานะ
แล้วเสียขามัน
อ๋อ
ไม่อยากทำมันอยาก
ครับผม
ให้มันเดินอย่างนี้มันสบาย
อืม แต่ว่าคอกวัวของคุณตาใหญ่มาก
ครับใหญ่แล้ววัวน้อย
อ่า ไม่เละไม่แฉะนะ
ครับ ไม่ใช่
เมื่อก่อนคอกวัวเคยเละเละไหม เมื่อก่อน
เละนู่นอยู่ทางนู้นน่ะ
เป็นยังไงบ้างเละๆนี่
อันนู้นเละเลยนู่นน่ะอยู่ริมทางนั่นน่ะ
อ่า มีผลเสียยังไงคอกวัวเละๆนี่
เขาควายด้วยผมแต่ก่อนผมเลี้ยงควายเยอะ
ไม่ไม่คอกวัวเละๆแฉะๆมีผลเสียยังไงบ้าง
เพราะคอกวัวไอ้ตอนนั้นน่ะวัว ไว้กับควายใช่ไหม
อ้าว
ควายก็เยี่ยววัวก็เยี่ยวขี้ใส่ นี่มันเละ เลยผมจะย้ายมาอยู่นี่
ตอนที่มันเละมันแฉะนี่ส่งผลเสียยังไงกับวัวบ้าง
ก็ วัวมันจะผอม
เอาดีๆ
ครับ
อ๋อ
วัวมันจะผอมแต่ทุกวันนี้ดูอ่ะไม่ได้ทำอะไรวัวก็มันธรรมชาติมัน
สภาพดีนะ
ภาพมันดี
อ่า แสดงว่าคอกวัวเละๆแฉะๆนี่ส่งผลเสียกับวัวเหมือนกันอ๋อ
เสียวัวเหมือนกัน พวกวัวเพราะว่าไอ้ที่นั่นน่ะขามันน่ะ
ครับผม
ใช้ไม่ได้ก็วัวก็มันผอม
อ๋อ ครับผม
จะให้มันอยู่อันนี้ทุกทุกปีฝนตกยังไงก็อยู่นี่แหละ
อืม แห้งตลอดนะคุณตานะ
แห้งแห้งอย่างนี้ตลอด
ผมว่าอย่างนี้ก็ดีกับวัวเนาะเพราะดูผิวพรรณของมันแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่มีขี้ติดเลยนะคุณตานะ
ไม่มี
ดูแลจัดการดีมาก
ครับ
โอ้โห
แล้วละเนี่ยผมจะเอายางเนี่ยมา
ยางอะไรครับคุณตา
มือยางไงนั่นน่ะยางเขียวน่ะเนี่ย
ผ้ายางสีเขียวนะ
พายางขีสีเขียวน่ะ
ทำไมครับคุณตา
ก็เอามาหุ้มอย่าให้ ยุงมันกัด
อ๋อ
นี่หุ้มแล้วข้างหนึ่ง
ครับผม
ใช่ไหม จะให้ยุงมันกัดมันสงสารมันตอน กลางปีอันนี้เนี่ยข้าวมันโตแล้วยุงมันเยอะ
ครับ อ๋อ
ต้องครอบมัน
ครับผม
ให้มัน ดูแลถ้ามันไม่ดูแลมัน ก็สงสาร
อื
กลางคืนน่ะมันนอนไม่ค่อยหลับ
ม เอาดีๆ
เอาจริง
ถ้าไม่มีกางมุ้งนี่
นี่ นอนไม่หลับยุงมันยุงมันกัดเรา
ทำไม เยอะเลยเหรอครับคุณตา
เยอะ เยอะ
เยอะชนิดว่านอนไม่ได้เลยใช่ไหม
นอนไม่ได้มันเนี่ยผมเลย
อ๋อ
กางยางให้มันนอน
ครับผม
ครับ
โอ้แต่ว่าตัวผู้ตัวนี้สวยนะคุณตานะ
สวยแหละผมว่าจะไว้ทำพันธุ์
คุณตาถ้าเกิดว่าซื้อขายกันนี่คุณตาคิดว่าราคาเท่าไหร่ตัวขนาดนี้
แต่ก่อนเนี่ยถ้าขนาดนี้ราคาก็มันเกือบ
สามหมื่นเนาะ
สามสี่หมื่นแล้ว
อ่า ทุกวันนี้แหละคุณตา
หมื่นกว่าบาทเขาไม่ซื้อเนี่ย
เอาดีดี
ครับ
ยี
เอายังไงหมื่นกว่าเขาไม่ซื้อเลยนี่
อ๋อ
นี่ไอ้นี่เขาให้เออตอนนั้นหกพันน่ะ
ไหนพาผมมาดูหน่อยสิ
นี่นี่นี่ตัวนี้
ตัวนี้นะ
นี่ นี่ตัวนี้เขาให้หกพัน
เขาบอกว่ายังไง ตอนที่เขาซื้อเขาให้หกพัน
เขาให้หกพันเลยผมบอกว่ามีกี่ตัว ไปซื้อมาให้ตา
ไอ้ยะ
ถ้าหกพันไปซื้อมาให้ตามีเท่าไรเอามาเลย
พูดอย่างนี้กับนายฮ้อยเลยนะ
ครับ
เอาสมมติว่าผมเป็นนายฮ้อยนะ ตาตัวนี้ได้หกหกพัน
ครับ
แล้วคุณตาบอกว่ายังไง
ก็ ถ้ามีทางอื่นค่าหกพันเท่าอีนี้เอามาให้ผมเลย
อ่า
ผมจะรับซื้อไว้
คุณตาพูดอย่างนี้กับนายฮ้อยเลยนะ
เออพูดความจริงเลยไปเลย้
โอ
น้าเฮ้ยก็เดินใจไป
เดินกลับเลยนะ
กลับเลย้
โอ มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
เนี่ยให้หมดเลย
ไอตัวขนาดนี้นะ
ตัวขนาดนี้นะให้มันสวยขนาดนี้นะ
อ่า
เอามา
หกพัน
หกพันอ่ะผมจะซื้อเอง
เออ <laughs>
จะให้ราคาอีกหกพันกับผมจะให้ค่าละมันอีกสองร้อยอีก
เนี่ยเป็นหกพันสอง
หกพันสองเอาเอามาซื้อมาให้ผม
อ๋อ มีเท่าไหร่รับไม่อั้น
เนี่ยรับไม่อันเลยื
อ ม
แน่ นายฮ้อยก็เดิน
โอ้
หัวเราะ ตาตาว่าตานี่หน่อยใช่แค่นี้
ของแท้เลยนะ
ของแท้
เอาถ้ามันมันพอรับได้นี่ประมาณเท่าไหร่
เนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าทุกวันนี้ยังถูกก็ หมื่นห้าหมื่นหก
อ่ะ ผมตีไปหมื่นสามแล้วกันนะ
ครับหมื่นห้าหมื่นห้า
อ่า พอหมื่นสองหมื่นสามนะ
ครับ
อ่า
ค่าราคา
เกินหมื่นแน่นอน
ครับ
วัวไม่ได้ขี้เหร่นะตา
ค่าคิดเลย
อ่า ตัวใหญ่นะ
ครับ
แล้วก็อ้วนด้วย
อ้วนด้วยลูก แม่สาวด้วย
ใช่ครับ อืม มันน่าเหนื่อยใจนะคุณตาเนาะ
ครับ
ราคาวัวถูกเหลือเกิน
ถูก ทำไงเนาะคนเรา